ชอบมองเลยครับชอบแอบมองเขาเลยก็ส่งสติกเกอร์ไปครับสติกเกอร์รูปยิ้มครับ ก็คุยกันสัก 2-3 เดือนนะครับ อ๋อเขาชอบ take care ห่วงใยตลอดเลยครับ
นี่ถือว่าฤกษ์งามยามดีก็จะมาสู่ขอลูกคุณแม่นะครับ เนี่ยผมได้เตรียมสินสอดมาเยอะเลยยังไม่หมดนะสินสอดที่บ้านยังมีเยอะ ที่เอามาแค่นิดๆเอามาแค่นิดๆนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงนะครับว่า ผมจะดูแลลูกสาว ลูกชายผมจะดูแลลูกสาวคุณแม่อย่างดีมาก
ดีมจ๋าดีมมาแล้วดังๆค่ะ
ดีมจ๋าดีมมาแล้ว
ลมฝน พัดมา
รักมากแค่ไหน
เหนื่อยล้า
รักเจ้าสาวมากแค่ไหน
สับสน
รักที่สุดในโลก
ถึงน้ำตา
รักใคร
พร้อมกับความเงียบเหงา
รักครีมครับ
เลวร้ายเรื่องราว ที่เหมือนจะผ่านไม่ไหว แต่ฉันก็ยังมีเธอไกลๆฉุดฉันให้ยังก้าวไป ลมหนาวพัดผ่าน วันที่ใจหยุดฝันกอดนั้นและความรักของเธอ
เนี่ยลูกจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ครอบครัวใหม่นะครับ
ฉัน เมื่อครึ้ม
ก็ขอให้ลูก
ฟ้า
นั้นมีความสุข มีความเข้าใจ
ที่เคยพ่ายแพ้
มีรู้ใจก่อน
หากแม้
แล้วเข้าใจ
ฉันจะเหมือนใคร
แล้วก็ต้องเอาใจกัน มองแล้วมันรู้สึกว่า
แต่ฉันก็ยังมีเธอ
โคตรมีความสุขนี่ครับคือน้องครีมนี่นะครับที่จะสอนการใช้ชีวิตคู่นะครับ
ก็วันนี้เป็นวันที่ผมมีความดีใจที่สุดในชีวิตนะครับ ที่ว่าลูกสาวได้คนดีมาคู่ครองนะครับ
โอ้ หมดชีวิตหมดหัวใจ จะขอใช้เพื่อเธอ ขอบคุณฟ้าที่พา
ที่พี่ที่แผนกอะค่ะติดต่อให้ บอกว่าคนนี้โสดนะก็ ตอนแรกก็เห็นอยู่ค่ะแต่ว่าไม่คิดว่าเขาจะโสดหรือมีแฟนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่นึกว่าเขาจะโสด
ก็ รักเขาเหมือนเดิมทุกวันค่ะก็ไม่มีวันไหนที่ไม่รัก
ก็วันแรกรักยังไงวันนี้ก็ยังรักเหมือนเดิมครับ
ขอบคุณฟ้าที่พาให้เราพบเจอ จะวันนี้จะวันไหน มอบไว้ให้แค่เพียงเธอคือความรักที่รักรักเธอเสมอ จะขอดูแลตลอดไป ขอบคุณฟ้า ที่พาให้เราพบเจอ จะวันนี้จะวันไหน มอบไว้ให้แค่เพียงเธอ คือความรักที่รักรักเธอเสมอ จะขอดูแลตลอดไป